สบายดีเด้อสบายดีทุกท่านเนาะข้าพระเจ้าซื้อวาสุขสำราญอยู่บัดสมัครีไส้เมืองสมัคิีไสแข้งอัตปืะเบเนะาะพระเจ้าเป็นคนหนึ่งที่ว่ามีโรคประจำตัวเนาะลายยางหนึ่งก็คือกับเพาะกดไลยอดเนื่องจากกินอาหารบ่เป็นเวลาผักคนหน่อยเห็เดเบียกนักเนาะสองภูมิแพ้เนาะแต่ก่อนทำงานอยู่ไทยเห็เดเบียกอยู่ประเทศไทยจะถือฟุนถือภูมิแพ้สามมากกว่าคือ ยาหลายยาตัวพ uh, no no ุ mm ่งแผตัวโลกระเพาะเหตุให้ระบบสายตามีปัญหาสุกเกิดเป็นตาโอตาโตตามัวตาฟ้าเจ็บตาเนาะกินยามาหลายยากินยาดีพุ่งแผลนี่คือกินอัลมมกพัดเม็ดหนึ่งเอหัว่ปุ่มมือทาบริกกินอัามมกพัดกับเ็นฉีดยาตาเสือฉีดยาเสริมสารพุ่งุูมกันให้กำแพงกกยเนาะเข็มหนึ่งสามเซนกี่ไปสีรษะเคนิกประจำหมวน นะแต่เนาะสุขโสดีที่สุดแต่มาเจออาหารเสริมโคลเพียวตัวนี้คนเนาะเป็นนวัตกรรมจากประเทศเกาหลีกินแล้วประทับใจสุดๆเนาะโอากระเพาะและกัคุมแผ่ของซุปด,ดีขึ้นเนาะท้ายเนาะตอนนี้คือโอ้ยสบายใจแห้งดีดีใจแห้งประทับใจแห้งแลาะและก็ตาเนาะตาต่อตาต่อตาเมื่อตา ดีข้นโบเจฟ,โบ,เฟโบแสบอีกแล้วทุกคนเนาะซุปจริงว่ามีความประทับใจหลายตัวนี้เนาะอย่าแนะนําทุกคนเลยกูได้ส่ว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาาเนาะหันมาใส่ใจดูแลตัวเองเนาะมาเพิง่งอาหารเสริมโพลิเพียวเป็นวิตามินอาหารเสริมอาหารเซลลครับหลากงสารพิษในฮางกายดีทอ,อกหลอดเดือดดีทอ,อกลําใส่เนาะตัวนี้ซอยตอบโจทย์ทุกปัญหาตอนนี้ซุปเดือบโพลิเพียวซอย ปัญหาชีวิตสุขภาพคงดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นผิวพรรณก็สดใสหน้าตาก็สดใสเนาะมีออร่ากคนอกจากสุขภาพดีแล้วเนาะ่างกายยังดสดใสผิวพรรณเปล่งปลังกายมีออร่ากนแนะนําเ้อใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพเนาะเอาโคลิเที่ยวไป,ปบําบัดไปบํารุงไปรักษา